ของคู่รัก <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่รักแล้วนะคะ ก็คือเป็นคู่ร้างนะคะ คือจริงๆมันก็ทำให้เราเห็นสัจธรรมบางชนิดนะคะ คือแม้เราจะมีคู่ แม้เราจะรักกันแค่ไหน แต่ว่า การบาดเจ็บการล้มตายมันก็พรากเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองนะคะ อยู่ด้วยตัวเองอย่างที่เราเคยอยู่อย่างนี้นี่แหละนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะว่าคือหลายๆคือไม่รู้นะ พี่แก้วมีความรู้สึกว่า หลายๆคนที่มีการสูญเสียอะไรไปอะนะคะ เห็นไหมคะว่า เขาออกดอกสวยแค่ไหน ถึงแม้ว่า สิ่งครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาหายไป แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะหลายๆคนนะคะ ที่ตอนนี้ พี่แก้วไม่รู้เนาะว่าทุกๆคนน่ะ ประสบปัญหาอะไรกันบ้าง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคือโควิดเนี่ยมันทำร้ายเราได้ทุกคนจริงๆ ไม่ทำร้ายหนักก็ทำร้ายเบานะคะ เชื่อว่าทุกๆคนแบบไม่มีความสุขกันหรอกช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะเอาไม้สวยๆไม้หอมๆ เห็นไหมคะว่า แม้แต่อีกชีวิตหนึ่งที่เขารักกันมากแล้วเขาเสียชีวิตไป อีกชีวิตหนึ่งก็ยังงอกงามและก็ผลิดอกออกผลได้นะคะ ก็เลยเอามาฝากทุกๆคน
ค่ะแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้ว สุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้ว สุพันบอนไซ on the Rock นะคะ มีความภูมิใจนำเสนอ ต้นอะไรเนาะก็เป็นสัญลักษณ์ของพี่แก้วอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือเชอรี่แคระนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็ พี่แก้วตั้งชื่อเขาว่าตอนแรกอ่ะพี่แก้วตั้งชื่อเขาว่าคู่รัก เพราะว่ามันเป็นกิ่งตอนเป็นกิ่งตอนเอาสองต้นมาไขว้กันนะคะ แล้วก็สร้างลำต้นอะค่ะอยู่บนดิน เสร็จแล้วพอได้ขนาดนะเนาะก็มาทำกิ่งนะคะ ก็เป็นไม้สองลำที่มันไขว้กันนะคะ ทีนี้ก็จำคือถ้าใครเป็นแฟนพี่แก้วเมื่อสักประมาณ 6-7 ปีที่แล้วก็จะรู้ว่าต้นคู่รักเนี่ยมันเวลามันบานมันก็จะสวยขนาดไหนนะคะ คือแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็ประมาณโควิดนะคะพี่แก้วก็ทำไม้แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขา เป็นอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ ไม่ทราบว่าเหตุผลกลใดนะคะ แต่เดาไม่ผิดนะคะ ถ้าเดาไม่พลาดเลยก็คือต้นตรงนี้นะคะ ต้นทางด้านขวามือของพี่แก้วเนี่ยอยู่ดีเขาก็ทิ้งใบไป แล้วก็ใบก็ยังแบบยังแตกอยู่เลยนึกออกไหมคะอยู่คือใบเขียวๆอยู่ดีเขาก็เหี่ยวลงไปสันนิษฐานได้ประการเดียวนะคะ มันก็คือเจ้าหนอนนะคะจำได้ไหมคะว่ามันมีหนอนที่เจาะลำต้นอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาชอบมากที่สุดก็คือเพมน่า2ก็คือเชอรี่แคระเพราะว่าเขาชอบไม้ที่มีใจนึกออกไหมคะจำได้ไหมคะว่าคลิปที่แล้วที่พี่แก้วเอาหนอนออกมาจาก เพมน่านะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาเจาะเข้าไปแล้วเขาทำร้ายทำให้กิ่งเขาตายนี่คือตายทั้งต้นเลยนะคะตอนแรกมันมีชีวิตอยู่แหละแต่ว่าอยู่ดีคือเขาก็ค่อยๆทิ้งกิ่งไปทิ้งใบไปทั้งหมดเลยนะคะคือก็ไม่ได้อยากรื้อนะคะก็ทราบว่าเขาไปแล้วแต่คือเขาตายทั้งต้นเลยอะ ก็เลยสันนิษฐานเลยนะคะคือในส่วนพี่แก้วโดนอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนระวังตัวไว้นะคะเพราะว่าคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้สารเคมีแล้วไม่ค่อยชอบใช้ สารกำจัดแมลงสักเท่าไหร่นะคะก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ตอนเย็นๆ หน้าแล้งเนี่ยนะคะเราก็จะฉีดพ่นไม่ให้เขามากวนแต่ทีเนี้ยว่ามันคือปีนี้คือพลาดจริงๆตรงที่ว่าก็เห็นว่าไม่ค่อยมีแมลงแล้วก็ไม่ค่อยมีความเสียหายอะไรขึ้นมาก็อยู่ดีๆเขาก็ทิ้งใบแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะก็เขาก็จากไปในครึ่งหนึ่งของคู่รัก <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่รักแล้วนะคะก็คือเป็นคู่ร้างนะคะคือจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นสัจธรรมบางชนิดนะคะคือแม้เราจะมีคู่แม้เราจะรักกันแค่ไหนแต่ว่าการบาดเจ็บการล้มตายมันก็พรากเราได้นะคะเพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเองนะคะอยู่ด้วยตัวเองอย่างที่เราเคยอยู่อย่างนี้นี่แหละนะคะแล้วก็ เห็นไหมคะว่าคือหลายๆคือไม่รู้นะพี่แก้วมีความรู้สึกว่า หลายๆคนที่มีการสูญเสียอะไรไปอะนะคะเห็นไหมคะว่า เขาออกดอกสวยแค่ไหนถึงแม้ว่า สิ่งครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาหายไปแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะหลายๆคนนะคะที่ตอนนี้ พี่แก้วไม่รู้เนาะว่าทุกๆคนน่ะ ประสบปัญหาอะไรกันบ้างแต่เชื่อเถอะค่ะว่าคือโควิดเนี่ยมันทำร้ายเราได้ทุกคนจริงๆไม่ทำร้ายหนักก็ทำร้ายเบานะคะเชื่อว่าทุกๆคนแบบไม่มีความสุขกันหรอกช่วงนี้นะคะก็อยากจะเอาไม้สวยๆไม้หอมๆเห็นไหมคะว่า แม้แต่อีกชีวิตหนึ่งที่เขารักกันมากแล้วเขาเสียชีวิตไปอีกชีวิตหนึ่งก็ยังงอกงามและก็ผลิดอกออกผลได้นะคะก็เลยเอามาฝากทุกๆคนจริงๆอยากอวดไม้แหละมันสวยนะเห็นไหมคะ ถ้าดูอย่างนี้นะคะดูแบบนี้ ต้องดูแบบนี้ถึงจะสวยเห็นไหมคะ จริงๆมันก็เป็นซากอย่างหนึ่งนะก็สวยเหมือนกันนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเห็นชันโรงไหมเห็นทุกคนเห็นชันโรงไหมคะ เห็นไหมเอ่ย ไม่เห็น เนี่ยเขาบินอยู่ตรงนี้พี่แก้วรับชันโรงตัวนี้มาเลี้ยง <laughs> ไม่ได้ตัวนี้รับมาทั้งรังนั่นแหละเห็นไหมคะ เอ้ยตอนเย็นก็ยังหอมอยู่เลยเหรอปกติเข้าใจว่าเขาจะหอมตอนเที่ยงนะคะแต่ หอมตอนเย็นได้ด้วยนี่เห็นชันโรงไหม เห็นตัวชันโรงไหม <laughs> ชันโรงเป็นอะไรที่คู่กับ เชอรี่แคระเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเชอรี่แคระอยู่ไหนเขาเห็นเกสรสีเหลืองๆนั่นไหมคะคือตรงนั้นแหละค่ะที่ชันโรงชอบมากและเขาก็เอาไปทำขี้ผึ้งและก็ไปทำน้ำหวานชันโรงด้วย จริงๆมันก็เป็นความสวยอีกอย่างหนึ่งนะเห็นไหม สวยดีนะ มันก็มีนะร่องรอยจริงๆอ่ะมันจะต้องเอาออกไงแต่คือเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็ สวยอีกแบบนึงนะ เขารักกันไงก็ให้เขาอยู่ด้วยกันคนหนึ่งก็เป็นซากไปอีกคนหนึ่งก็เป็นไม้ดอกไปเดี๋ยวก็คงต้องมาจัดกิ่งกันใหม่อีกทีนึงนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่า จะจัดอีท่าไหนกันดีแต่มันก็โอเคนะ มันก็โอเคนะ นี่แหละอีตอนที่เขาจีบก็ไม่ขายไงแล้วพอน้องตายขึ้นมาก็ ลุงนี้ขายซะก็ดี ไม้ในสวนพี่แก้วเนี่ยมีคนถามนะคะว่าขายหรือเปล่าก็จริงๆก็ขายทุกต้นนะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะขายยากนิดนึง เป็นคนที่ห่วงไม้ <laughs> เพราะว่า พี่แก้วทำเองทุกต้นน่ะนึกออกไหมแล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นลูกเราอะเวลาเขาจะออกเรือนออกชานอะไรเงี้ย ก็รู้สึกหวงๆเป็นคนที่ชอบก็เลยหันมาทำ YouTube หลายๆคนก็บอกว่า ไม่ขายไม้แล้วหันมาทำ YouTube เพื่ออะไรไม่ได้อยากขายไม้หรอไม่ได้อยากขายไม้นะคะ อยากแนะนำอยากมาคุยกับเพื่อนๆแล้วก็อยากเอาต้นไม้มาอวดอยากเอาต้นไม้มาโชว์ก็แค่นั้นเองนะคะสำหรับใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะจ๊ะแต่ก็ซื้อยากนิดนึง ไม่ค่อยอยากขายไงไม้ในสวนมีไม่กี่ต้นค่ะเน้นงานประจำมากกว่าคือ ไม้คืองานอดิเรกนะคะไม้คือความสุขของพี่แก้วเนาะ เอาล่ะเห็นไหมคะว่ามันมีซากมันก็ยังสวยอยู่นะจริงๆ อยากร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ไม่รู้จะฟังกันได้หรือเปล่า จำได้ไหมคะว่าพี่แอมเสาวรักษ์เขาเคยร้องเพลงอะไรให้เราฟัง เก็ตเพลงนี้มากเลยนะคะครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียใจสักเท่าไหร่ พอท่องแล้วมันไม่ออกมันต้องร้อง ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่เรายังต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตยังมีคุณค่ากว่านี้ นั่งมองแขนมองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเองจ้องกระจกดูสักครั้ง นั่นใคร เชื่อว่ามีใครมาดูถึงจุดนี้หรอกค่ะเพราะว่าพี่แก้วไม่ใช่เป็นดาราใหญ่นะก็ ถือว่าการร้องเพลงครั้งนี้ก็มันเป็นการปลดปล่อยของเราเองนะคะแล้วก็ ฝากบอกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ อยากรู้ว่าพี่แก้วออกคลิปมาตอนไหนอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเนาะ see first ก็คือทั้งหมดนะคะมันจะได้ไปแจ้งเตือนที่อีเมลของทุกๆคนนะคะ ว่าตอนนี้พี่แก้วมาไลฟ์สดแล้วนะคะมาทำคลิปแล้วนะคะมีคลิปออกมาแล้วนะคะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ถ้าใครอยากดูพี่แก้วแบบเวลามันรั่วๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมารั่วๆไอตอนท้ายๆอย่างนี้นี่แหละอย่างอาจจะไม่มีใครอยากฟังก็ได้นะจำได้ว่างานสุพรรณเนี่ย จะต้องเดินแบบว่าร้องเพลงเพื่อที่จะเอาเสื้อไปขาย สนุกอันนั้นสนุกคือเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นแฟนจริงๆแล้วอยากฟังเพลงจริงอะนะ มาดูคลิปให้จบนะเพราะว่าพี่แกจะมาปล่อยของเอาตอนท้ายๆ คือทำไมรักกันจริงก็คงไม่มาฟังนึกออกไหมคะเอาล่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำไม้กันทุกคนเลยสำหรับวันนี้พี่แก้วสุพรรณบอนไซ on the Rock ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย